แล้วก็น้ำนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเปิด
ได้อยู่
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่รู้เลยนะ
ได้
สวัสดีทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปที่สตูดิโอของคุณเบนซ์เพื่อไปทำซิงเกิลใหม่ เป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มแรกในชีวิตนะครับ ก็ เดี๋ยวไปทำกันจริงๆทำมาประมาณ2 draft แล้ว เดี๋ยวไปนั่งแก้อะไรกันอีกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวซ้อมลองด้วยใดๆอะไรก็ตามนะครับ อยู่ที่สตูดิโอของคุณเบนซ์แล้ว แต่ว่าสตูดิโออ่ะยังไม่มีอะไร
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่ได้ตอนนี้กำลังทำอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ก็ มีเบนซ์มีคอมแล้วก็มีไมค์ ยังไม่ชอบใช่ปะ
ไม่ได้ไม่แค่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่าง ติดไหม
ไม่ติด ไม่ติดรู้สึกว่า โฟลว์อย่างเท่าที่คิดแล้ว
อืม
อันนี้ draft 3นะทุกคนก็คือเรามาแก้ท่อน bridge กันนิดหน่อย เพราะว่าExecutive ของเราคุณฟุ้งขึ้นรูปไปตรงนี้ แบบว่า recommend มานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเปลี่ยนกันดูนิดหน่อยฮะก็อยากทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดแหละ ใช่ไหมคุณเบน
โอ้อันนี้ดีไซน์มาสำหรับ การที่เราจะได้เป็นเพลงที่สมบูรณ์แบบที่สุด เราได้ใส่ส่วนผสมของ
เสร็จแล้ว เพลงเสร็จแล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะคนถ่ายแต่วันแรกแต่นี้ก็คือมาถ่ายตอนเสร็จแล้วเพราะว่าเสร็จแล้ว
อืม
ก็เพลงที่ยังไม่มีชื่อเพราะว่ายังไม่ได้เคาะชื่อแต่ว่ามีชื่อในใจแล้ว ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้เพลงน่าจะปล่อยไปแล้วถูกไหม
อืม
ก็ตอนแรกก็จะมี2ชื่อใช่ป่ะ ถามเหมือนไม่ให้ตอบและอีกชื่อหนึ่งเนี่ยชื่อเพลงว่าคำถามปลายปิด อ่ะถ้างั้นเพลงนี้ชื่ออะไรบอกด้วยตอนนั้นนะ <laughs> ตอนที่คลิปออกไปแล้วเพลงชื่ออะไรช่วยบอกเราด้วยในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ ก็จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงแรกของอัลบั้มที่กำลังจะ ปล่อยในปีนี้นะครับก็จะเป็น EP อัลบั้มซึ่งไม่รู้เป็น EP หรือเป็นเต็มเดี๋ยวให้ว่ากันอีกทีแต่ว่ามีแน่ๆและเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกที่ทำให้ทุกคนได้ฟังกัน เบนไปรับมาจากออฟฟิศแล้วนะครับ คือเป็นศิลปินยังไงที่โปรดิวเซอร์ต้องไปรับไปส่งใจดีจังเลยโปรดิวเซอร์ท่านนี้เขานอกจากทำเพลงได้โดนใจแล้วเนี่ยโดนใจว่ะ <laughs> ใช้คำว่าโดนใจนี่เอเท่าไหร่หลังจากเลื่อนอัดมา1ครั้งถ้วนวันนี้ก็จะได้ไปอัดเพลงจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้รถติด ตอนนี้อยู่ที่ห้องอัดแล้ว Better Better Studio กับโปรดิวเซอร์ซึ่งเดี๋ยวจะเข้าไปอัดข้างในนี้ เนี่ยจ้ะเห็นปะเห็นนี่ อ่ะ ขอไปอัดเพลงก่อนนะจ๊ะ
ถามเหมือนไม่ให้ฉันมีคำตอบ
ผ่านไปแล้ว3ชั่วโมงยังไม่เสร็จเพราะว่าลอง <laughs> เราจะพูดสิ่งนี้ในบอกได้เลยปะคิดว่าได้รู้สึกว่า ก็พยายามในการที่จะแบบทำให้มันเพราะที่สุดอะ
คำถามของเธอมีทางให้เลือกไหม ก็ไม่มี
เที่ยงคืนพอดีจ้าอัดร้องเสร็จแล้วด้วยความยากลำบากเพราะว่าไม่เก่งมากนึกออกปะแต่ว่า step ต่อไปคือคุณเบนจะต้องอัดกีตาร์เข้าไปในเพลงนี้นะครับนี่ วันนี้เป็นวันที่เรากำลังจะเดินทางไปถ่าย MV เพลงถามเหมือนไม่ให้ตอบเย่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 ก็ตื่นเต้นฮะแล้วก็ ไปทำเล็บมาเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว <laughs> รู้สึกว่าโอ้อยากทำเล็บใน MV เดี๋ยวไปถ่าย MV แถวพัฒนาการครับก็ไม่ได้ไกลบ้านมากก็ใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวหากาแฟกินกันก่อนก็ตื่นเต้นรู้สึกว่า เป็นกองใหญ่ไม่ได้ทำงานกองถ่ายใหญ่ๆอย่างนี้มานานมากแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเพลงมันแบบ เพลงมันต้องลองต้องแบบอีโมนิดนึงเลยก็เลยรู้สึกตื่นเต้นก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นไงบ้างทำงานด้วยกันนะฮะแล้วก็ถ้าใครได้ดู MV แล้ว พิมพ์คอมเมนต์มาข้างล่างรู้สึกไงบ้างเฮ้ยอยู่ในอุโมงค์แสงสวยแสงสวย ตอนนี้กำลังแต่งหน้านะโดยคุณมุกนะไม่เคยเจอกัน เดี๋ยวขึ้น IG ไว้ให้ตรงนี้
ไม่สวยอ่ะ ไม่ใช่หมายถึงคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ทีมงานคุณภาพอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวจะลองปล่อยให้เขาลองร้องตามความรู้สึกเขาไปก่อน
หลอด
ถ้ามาเสียงฝั่งเนี้ยไม่เห็น
ถ่ายเสร็จไป2เซตแล้วนะ นี่ต่อไปจะเป็นเซตที่3หลังจากเราพักกินข้าวกัน ตอนนี้ก็ เยโมเก่งมาก เธอทำให้ฉันรู้สึกดูดี
ต้องสวยตลอดเวลานะ
เดี๋ยวเรา ต่อไปเราจะยังไงเป็นซีนแบบเอาเค้กปา ตบตัวเองต่างๆ เอาเค้กยีน่า ตอนนี้เปลี่ยนมาอีกชุดหนึ่งแล้วนะฮะชุดสีเทาเฮ้ย แล้วเหลืออีกกี่ซีนประมาณ 2-3 ซีนก็จะเสร็จแล้ว เท่ เราจะชมตัวเองว่าเท่ก็ได้รู้สึกว่ามันเท่อันเท่ถ้าใครดู MV แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะฮะเมื่อกี้พี่เป็นถามอะไรนะ
ถ่ายแล้วเป็นไง
อ๋อถ่ายแล้วเป็นไงก็สนุกดีฮะแบบว่าเป็นกองที่ทำงานใจเย็นมากใจเย็นมากจริงชอบมากแล้วก็แต่ละซีนก็ อ้าวเนี่ยเขาตามเขาเสร็จแล้วไปทำงานกันแล้วนะโอเคโอเค นี่คือกอง MV ของเราอันนี้คือผู้กำกับของเราฮะ
คนนู้นผู้กำกับคนนั้นเอาละ
คุณ ไม่ใช่ อันนี้คุณกิตนะครับเดี๋ยวขึ้น
สวัสดีค่ะ
IG ไว้ให้ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ซึ่งคุณกิตเคยกำกับ MV คุณเบนซ์
ใช่ครับ
ก็เลยชวนคุณกิตมากำกับ MV เราเป็นไงบ้างวันนี้สนุกป่ะคะ
ก็สนุก
เฮ้ย เธอไม่จริงใจยีกิตฉันดูออก
สนุกสนุกสนุกอรันก็แบบว่าสวมบทบาทได้ทุกอย่างที่เราอยากจะเป็นอะไรบ้างวันนี้
อ้าวเหรอ อัน inner อเดล
อ่า
เดี๋ยวไปดูกันใน MV ก็จริงๆ MV เรื่องนี้ก็ประชดประชันการแสดงความเสียใจการแบบ การอะไรสักอย่างกับใครสักคนหนึ่งแต่ว่าไม่มีเขาอยู่ในนั้นนะ คือมีเป็นเค้กมีเป็นเทียนมีเป็นนู่นเป็นนั่น
มันเหมือน ใช่มันเหมือนแบบว่าเรา เหมือนเราได้รับคำถามมาจากเขาอะแต่เราก็เหมือนจริงๆมันก็เหมือนในเพลงแหละเราก็แสดงออกกลับไปว่ามันไม่ต้องมาถามหรอกไม่ต้องมาทำดีหรอกไม่ต้องมาอะไรเงี้ยหรอกใช่
เออ เออ
inner มันก็จะออกเป็นเบอร์แรงแต่จริงๆก็แบบว่าเออ
เออ
มันจะมีความเจ็บปวดอยู่นั้นแต่ว่าจริงๆที่ออกมาเมื่อกี้คือแรงทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ทำไมเธอไม่บีบฉันว่า MV ปาหนาพรฉันอาจจะเล่นง่ายกว่านี้นึกออกปะ <laughs> ไปติดตามคุณกิตได้คุณกิตก็ทำหลายคนทำสลับคิดทำ พี่ว่านวันวานเยว่านตอนนี้เป็นนางเงือกไปแล้วนะ
ใช่
มีครีบงอกออกมาหมดเลย
แช่น้ำ8 ชั่วโมง
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเซตสุดท้ายฮะนี่ เดี๋ยวจะมีการเผาไฟกันเกิดขึ้นด้วยตื่นเต้นเวอร์ ก็ตอนนี้เวลาประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่ง ไม่ถึง 4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มนิดๆซึ่งก็อยู่มาตั้งแต่เที่ยงแล้วเก่งมากเลยทุกคนสุดยอดมาก ทันมาเมื่อกี้ ก็คือไฟไหม้เร็วกว่าเมื่อกี้ไฟไหม้ไปก่อน
เป็นไง อืม
ก็เลยเดี๋ยวรอใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอเค
เย้ ปิดก็ปิดเรียบร้อยแล้วครับถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนี่ ขอบคุณยายกิจด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณ Aran เหมือนกันอยากทำมานานแล้วขอบคุณที่ทักมาใช่
เฮ้ย จริงเหรอจริงเหรอเธออยากทำอะไรเธออยากเผาไฟฉันเหรอ <laughs> เธออยากจะแบบเอารอนสันโยนใส่ฉันแล้วก็เผา
ได้ปะล่ะเพลงหน้า
ได้เลยขอบคุณมากๆครับคุณผู้ชมอันนี้ไปติดตาม IG คุณกิตเผื่อคุณกิตมีผลงานต่อๆไปนะครับเย้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หลายๆคนน่าจะได้ดู MV เพลงถามเหมือนไม่ให้ตอบไปแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ support กันมาตลอดจริงๆเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ เรารักมากๆ จริงๆก็รักทุกเพลงแต่ว่าเพลงนี้มันมีความแบบเหมือนได้ refresh อะไรบางอย่างในตัวเอง แล้วก็ได้กล้า นำเสนอตัวเองในแบบที่ตัวเองอยากเป็นหรือตัวเองควรจะเป็นอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้มัน matter กับเรามากๆเลย ก็ถ้าชอบเพลงนี้ครับ ฝากไปฟังในสตรีมมิ่งกันเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูมิวสิกวิดีโอได้นะครับ ที่ YouTube ของ TERO Music ครับ ฝาก support ไป กันเรื่อยๆนะครับ ก็นี่น่าจะเป็นจุดสตาร์ทใหม่ของเราเอง แล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับผม ยังมี เพลงและอะไรอีกมากมาย รอให้ได้ฟังอยู่อีกนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันในช่องทางต่างๆนะครับ ทั้ง Facebook Page Instagram แล้วก็ TikTok แล้วก็ Twitter นะครับ ก็อยากคุยกันก็ทักทายกันมา ถ้าอ่านก็เห็น ถ้าไม่ได้เห็นก็คือไม่อ่าน พูดอะไรไม่รู้เรื่อง บ๊ายบาย
ถามเหมือนไม่ให้ฉันมีคำตอบ อยากไปอยู่กับเขา เธอไม่ต้องทำเป็นถามหรอก แล้วเธอจะเปลี่ยนใจไหม หากฉันอยู่ไม่ไหว แล้วเธอจะไม่ไปหรืออย่างไร อย่าถามเลยดีกว่า